สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะ วันนี้เจอกันนะคะ ในบรรยากาศสบายๆ กับหัวข้อเรื่องว่า ทำไมเราจึงต้อง เห็นคุณค่านะคะ ที่มาก็คือว่านะคะ มันมีสองแหล่งที่มาก็คือที่มาแรกก็คือจากการที่พี่วีเนี่ยนะคะไป เรียนนะคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยทำให้วิถีชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ในขณะที่เรานั่งรถกลับมาที่บ้านนะคะ ก็ได้ยินเพลงเพลงนี้พอดีเลยนะคะ เป็นเพลงของ ของวงวงหนึ่งที่เขาพูด เอ่อ เขาพูดว่านะคะ เราจะเห็นคุณค่าของที่คนที่เรามีอยู่ก็วันหนึ่งที่เราจะต้องจากเขาไปนะคะ หรือว่าห่างไกลกับเขานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่วีรู้สึกนะคะ เลยก็คือว่าบางทีเราก็ไม่ได้รู้สึกนะคะว่าเวลาที่เราเนี่ยมี ของบางอย่างอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงคุณค่าของมันนะคะ บางทีเวลาที่เรานั่งรถเมล์เนาะเราก็รู้สึกว่าเออการเวลาที่เราเดินทางไปทำงานเนี่ยเรามีรถขับเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะ กับการที่เวลาที่เราโหนรถเมล์เนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้เราคิดถึงเวลาที่เราขับรถไปทำงานจังเลยนะคะ เวลาที่เราเจอรถติดนะคะในกรุงเทพเราก็จะคิดถึงโอ้โหเวลาที่เราเดินทางไปทำงานตอนที่เราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ มันดีจริงๆเลยนะนะคะ แล้วก็มันก็จะมีหลายๆเรื่องราวค่ะที่เราคิดถึงเวลาที่เรา ไม่ได้อยู่ในสภาวะแบบนั้นหรือว่าห่างจากเหตุการณ์นั้นมานะคะ รวมถึงเวลาที่เราห่างจากครอบครัวมาเหมือนกันเราก็จะรู้สึกคิดถึงเขานะคะ วันนี้อยากจะแบ่งปันในหัวข้อเรื่องของการเห็นคุณค่าค่ะ ให้พี่ๆน้องๆเนี่ยได้ลองนำไปใช้ดูค่ะว่า มันมีหลายครั้งในชีวิตนะคะที่เราเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของของที่มีอยู่ แต่เราเนี่ยกลับมองหาสิ่งที่เราขาดหายไปค่ะ วันหนึ่งพอเวลาที่เรา ห่างหายไปนะคะ แล้วเราก็กลับจะเห็นคุณค่าบางครั้งเนี่ย ห่างกันโดยที่ไม่มีวันกลับมาเจอกันได้เลยนะคะ หรือบางคนแค่เพียงห่างกันชั่วระยะเวลาหนึ่ง มันทำให้เราเนี่ยคิดถึงสิ่งที่เราเคยมีอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับพี่ๆน้องๆว่า ถ้าวันนี้นะคะคุณนะคะยังมีสิ่งนะคะที่ คุณยังไม่สบายใจนะคะ อยากจะฝาก ในเรื่องของการมองหาคุณค่านะคะ คือการมองหาสิ่งที่ดีงามที่มีอยู่รอบๆตัวนะคะ แล้วเราจะมองหาได้ยังไงล่ะคะนะคะ คุณลองมองดูนะคะว่ารอบๆตัวคุณเนี่ยมีอะไรที่ยังอยู่กับคุณบ้างนะคะ ทั้งนะคะคนในครอบครัวนะคะ เพื่อนฝูงนะคะ ยานพาหนะบ้านที่เรามีบรรยากาศนะคะ สัมพันธภาพที่เราอยู่ค่ะ เวลาคุณตื่นมาค่ะ ให้คุณขอบคุณสิ่งเหล่านี้ เลยนะคะ เริ่มต้นจากการขอบคุณนะคะ สิบ อย่างรอบตัวเรานะคะ เมื่อเราตื่นมาตอนเช้า เราจะพบว่าชีวิตเรานะคะ มีความสุขแล้วก็มีความเต็มเปี่ยมมากๆ หลักการนี้ค่ะ เราจะใช้ได้ดีมากๆ เวลาที่เรามีความทุกข์ค่ะ เวลาที่เรามีความทุกข์ เราทุกข์จากสิ่งที่เราขาดหายไป เรามองหาสิ่งที่ขาดหาย แต่เราไม่ได้มองดูสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นการมองหาสิ่งที่มีอยู่นะคะ สิ่งที่เรา มีเขาเรียกว่ามันมีคุณค่าในตัวมันอยู่ แล้วก็ให้รู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็ขอบคุณเนี่ย มันจะทำให้เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันของเราเนี่ยนะคะ มันมีความสุข แล้วมันก็มีความเต็มเปี่ยม เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะไม่เสียใจเลยว่าคุณได้ทำ ได้รู้สึก ได้ดูแล แล้วก็ได้ขอบคุณนะคะ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ ทั้งใครที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ค่ะ ให้ดูแลเขาให้ดีนะคะ เขาอยากทำอะไรก็ตามใจเขานะคะ เขาอยากได้อะไรก็ดูแลเขานะคะ อย่าพูดให้เขาเสียใจนะคะ ถึงบางครั้งเขาอาจจะทำไม่ถูกใจเราบ้าง เราก็ปล่อยผ่านมองไม่เห็นนะคะ แต่มันดีที่สุดแล้วที่ยังมีเขาอยู่นะคะ ลูกๆนะคะ ในยามที่วัยเด็กนะคะ อยู่ด้วยกันเนี่ย เป็นวัยที่น่ารักแล้วก็มีความสุขจดจำแล้วก็ซาบซึ้งนะคะ ใช้ชีวิตทุกวันให้เป็นเหมือนกับวันสุดท้ายของชีวิต แล้วก็ซาบซึ้งขอบคุณในทุกๆสิ่งที่มีนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่พี่วีอยากจะแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะ อย่าลืมนะคะ มองเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัวค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ขอบคุณสิ่งรอบตัวนะคะ ทุกวันอย่างน้อยวันละ สิบ สิ่งรอบตัวค่ะ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณมีความสุขเพิ่มขึ้นอีกเป็น สิบ เท่าเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วถ้าท่านใดชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ ที่ปุ่มด้านล่างนี้นะคะ เพื่อติดตามแล้วก็ไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆจากพี่วีนะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ